สวัสดีค่ะ พบกับเบนหรือว่าช่อง Beniz Style อีกแล้วนะคะ ซึ่งเบนก็จะไม่ยุ่งกับผมตัวเองอีกแล้ว เพราะตอนนี้เบนอยากจะบอกว่าเบนเบื่อผมตัวเองมาก และเบนต้องการที่จะไปร้านตัดผม แต่เหตุด้วย โควิดเนาะโควิด สิบเก้า ซึ่งมีโควิดรอบตัว รอบๆตัวเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม เราก็กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะ เงิน สองร้อย สามร้อย หรือ หนึ่งร้อย บาทนี่ก็คือต้องประหยัดเนาะ ดังนั้นเนี่ยเบนจะมาตัดผมเองเพราะว่าไม่อยากไปร้านจ้ะ เสียสองร้อยก็คือไม่เอาจะเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า ดังนั้นเนี่ยเบนจะตัดผมเศร้า เอ้ยเศร้าอ่ะ เศร้าว่าสั้นว่ะ จะตัดผมสั้นเท่าประบ่าประมาณนี้ จะตัดเท่านี้นะคะ จ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือเบนเป็นคนที่แสกข้างอะเนาะ ก็จะแบ่งผมอย่างนี้ เบนแบ่งโอเคแล้วแหละ แบ่งตามที่ที่เบนต้องการแล้วเดี๋ยวก่อน ต้องการดิแบ่งสองข้างให้เท่ากันแบบนี้ ทีนี้มัดผมทั้งสองข้างให้เท่ากัน มัดแบบตรงๆนะคะ เบนจะมัดจากไอ้ตรง ตรงนี้ก่อน แล้วเบนจะค่อยลูดลงมา ตื่นเต้นอะ แต่ว่าเบนจะเอาให้มันสั้นเท่าประมาณนี้ก็พอ ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ตัดเบี้ยวด้วย ทีนี้ตัดแค่นี้ไม่พอใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไม่พอ เราจะต้องมาต่อนะคะ ก็คือเราจะต้องเล็มให้มันเท่ากัน เพราะตอนนี้มันไม่เท่ากันเนาะ ใจดีสู้เสือตอนเนี้ย ตอนนี้คือทำใจดีสู้เสืออยู่ ตกใจเหมือนกัน ทุกคนเป็นตกใจมาก เป็นตกใจ เป็นตกใจกับการตัดของตัวเอง การ วิมือสั่นจริงนะเนี่ย คือตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ทีนี้ อันนี้ไม่ซอยแล้ว ทีละนิดนะ ทีละนิด เนี่ยเห็นปะ มัน มันจะยาวกว่าข้างหลัง เดี๋ยวเบนจะทำการซอยหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่ผมค่อนข้างหนาพอสมควร จะซอยตรงช่วงข้างหลังเป็นต้นไปนะคะ เพราะข้างหน้าเบนเป็นโอเคแล้ว ซอยข้างหลังเป็นต้นไปเนาะ ต่อนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะยาว ตรงนี้ เราก็จะตัดเยอะหน่อยนะ เอาละค่ะทุกคนสุดท้ายก็ประมาณนี้นะ ขอตัวไปเซ็ตก่อนเจอกัน เป็นไปย้อมผมเพิ่มนะคะ เป็นผมสีบลอนด์อ่อนนะทุกคนก็จะได้แบบนี้แล้วก็แอบไปแต่งหน้ามาแบบ see through แบบสไตล์เกาหลีเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ดังนั้น finish look ที่เราตัดผมเองก็จะได้เช่นนี้แหละ แต่เมื่อกี้บอกเลยทุกคนตอนที่ตัดสินใจตัดอะ ใจมันแป้วนะ มันแบบ เฮ้ย ตัดเบี้ยวด้วยอะไม่เหมือนที่เราคิดเลย แต่สุดท้าย finish look ก็คือดีกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือตัดตรงธรรมดาเลยนะทุกคน เอาละค่ะ ก็วิธีทั้งหมดเนี้ยที่เบนทำไปอะถ้าสมมุติใครที่อยากจะเอาไปทำนะ อยากตัดตามอะก็ถือว่าดูช่องเบนได้เนาะ เพราะว่าเบนก็คือเป็นการตัดผมครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าเบนทำได้ทุกคนก็ทำได้ นะเบนเอาตัวเองเป็น standard <laughs> ไม่ใช่ว่าถ้าเบนทำได้นะ ทุกคนต้องทำได้ เพราะจริงๆเบนบอกเลยว่าเบนน่ะ ตาไม่ดี เวลาตัดใช่ไหมทุกคนมันจะต้องเล็งแบบ มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นว่าอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นจริงๆทุกคน แต่ถ้าเบนทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ โอเค วันนี้เบนไปแล้ว ลาก่อนทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ก็ชอบมาจุ๊บจุ๊บเซไม่ได้ เดี๋ยวเกินแปดวิเดี๋ยวโดนค่าลิขสิทธิ์ บ๊ายบาย